Nah, nah, nah.
เฮ้ยตื่นเช้ามาอากาศแจ่มใสดีจังเลย ไปอ่านหนังสือพิมพ์ดีกว่า ไม่ดูแลโทรหาเพื่อนดีกว่า หรือว่าเพื่อนจะโทรมาหานะจะเนี่ย
Ben?
No.
No.
Yes.
Ho ho ho. Yes.
Yes.
No. Yes. Ho ho ho.
เฮ้ยตื่นเช้ามาอากาศแจ่มใสดีข้าวดีกินข้าวดีกว่าหิวแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ที่จริงมันเป็นถั่วเน่า
Hmm. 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 Hmm.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย บาย